สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ แล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยทั้งสามลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องแรกที่โยงไปในสโมสรแมนยูเรานะครับก็เป็นการวิเคราะห์ผลการแข่งขันของพอลเมอร์สันนะครับ ตำนานนักเตะของอาร์เซนอลที่ณปัจจุบันเนี่ยก็ ผันตัวมาเป็นกูรูทางด้านฟุตบอลนะครับให้กับสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาได้มีการทำนายหลายคู่นะครับแต่ว่าเราเจาะจง ในส่วนของแมนยูเราดีกว่านะครับ คู่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแมนยูนะครับ ซึ่งพอลเมอร์สันเนี่ยมองว่า ก็ง่ายๆครับ คือเกมวันนี้ซิตี้ก็น่าจะชนะได้แบบไม่ยากนะครับ ซึ่งแมนยูตอนที่มีโอเล่คุมทัพเนี่ยพวกเขามีโอกาสชนะครับ ด้วยวิธีการเล่นสวนกลับแบบรวดเร็วแต่ว่าตอนนี้มีโรนัลโดอยู่แดนหน้าพวกเขาเนี่ยคงไม่สามารถสร้างปัญหาให้กับคู่ปรับ ร่วมลีกร่วมเมืองได้นะครับเพราะว่าโรนัลโดชั่วโมงนี้ ขาดความเร็วนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ มันมองไม่เห็นชัยชนะของแมนยูครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าซิตี้น่าจะเอาชนะ ทางแมนยูไปได้ สามศูนย์ หรือว่า สี่ศูนย์ อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่น ดูเหมือนว่าซิตี้น่าจะเหนือกว่าทุกด้านนะครับนี่คือมุมมองของทางพอลเมอร์สันนะที่ ได้มีการคาดการณ์ในเรื่องของผลการแข่งขันแล้วก็ ทรงการเล่นรูปแบบการเล่นออกมานะครับนี่ก็ตามนี้นะครับที่เอามาฝากกันเนาะเรื่องของศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คู่ระหว่างแมนยูพบกับซิตี้ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ คิดเห็นแบบเมอร์สันไหมหรือว่าคิดเห็นแบบแตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นั่นเองนะครับก็ต่อกันนะฮะ มีสถิติน่าสนใจครับสถิติที่แมนยูเนี่ยไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมรวมกันทุกรายการครับ แข่งกันมาแล้วยี่สิบเอ็ดนัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอสองแล้วก็แพ้แปดด้วยกัน ซึ่งผลงานห้านัดหลังสุดที่แมนยูไปเยือนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมทุกรายการเนี่ยเกิดขึ้นปีไหนบ้าง ไล่ตั้งแต่ สองพันสิบแปด นะครับ ต้องย้ำก่อนครับว่า ห้า นัดหลังสุดที่แมนยูไปเยือนซิตี้นะ ไล่ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ มี สอง เกม เกมแรกเนี่ยนะครับ ไปเยือนนะ แล้วก็ซิตี้แพ้แมนยู สองสาม นะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งช่วง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ปี สองพันสิบแปด เนี่ย ปีเดียวกันแมตช์ที่สองเนี่ย ก็ซิตี้ชนะแมนยู สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในลีกซิตี้แพ้แมนยู หนึ่งสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คาราบาวคัพนะฮะ ซิตี้แพ้แมนยู ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ปีที่ผ่านมา ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าโปรแกรมในลีกนะครับ ซิตี้แพ้แมนยู ศูนย์สอง ด้วยกันนะครับ ก็สถิติถือว่าน่าสนใจมากเรื่องของการที่แมนยูไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่บ้านก็คือเอติฮัดสเตเดียมนะครับ แต่ว่าสุดท้ายอาทิตย์นี้เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่าผลจะออกมาเป็นแบบใดนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็โยงมาที่คู่หูของทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแดนหน้าของเราเนี่ยฟอร์มฝืด ถือว่าเป็นประเด็นที่ขำๆกันแล้วกัน ที่แฟนผีเนี่ยมีการกล่าวแซวนะครับ กล่าวแซวไปที่ฟิลโจนนี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับ คลิปที่ Twitter ของแมนยูเนี่ยมีการแชร์มา ก็เป็นจังหวะที่พี่โดเราเนี่ยตอกส้นแล้วก็ฟิลโจนเนี่ยมีการเติมขึ้นมาแล้วก็ยิงเข้าไปแปเข้าไปนะฮะ ก็ทำให้แฟนผีเนี่ยมีการแซวว่านี่แหละคือคู่หูของโรนัลโดนะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่าเอาฟิลโจนเนี่ยมาเล่นเป็นกองหน้าคู่กับพี่โดไปเลย แล้วก็ดูแล้วเนี่ยจากการซ้อมประสานงานจังหวะนี้ได้แบบลงตัวมากๆนะครับ อ่านี่คือแบบมุมมองขำๆนะในโลกออนไลน์นะครับ ในสังคมออนไลน์โซเชียลต่างๆนะครับ ที่มีการคอมเมนต์กันโดยเฉพาะใน Twitter เนี่ยนะฮะสนุกกันมากนะครับอ่ะโอเค เป็นเรื่องราวกันออกมานะครับแซวกันเฉยๆนะครับ คงไม่ทำแบบนั้นแบบจริงจังหรอกนะฮะ ราล์ฟ รังนิกก็คงไม่ทะลึ่งไปเอาฟิลโจนที่เป็นเซนเตอร์แบ็กไปเล่นกองหน้าหรอกนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดแบบมันมีโอกาสที่ฟิลโจนเติมขึ้นมา อาจจะมีจังหวะโล่งๆยิงเข้าไปมันก็มีโอกาสเหมือนกัน ถ้าพูดแบบนั้นได้นะครับ มันก็มีโอกาสอยู่แล้วกับนักเตะรายอื่นนะครับ แล้วก็รวมทั้งฟิลโจนด้วย ส่วนในรายของทางเดวิด เดคานะครับ เดวิด เดคาเนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่าเลือกไม่ถูกครับ ระหว่างเจดอนซานโชแล้วก็แอนโทนีเอลังกานะครับสองนักเตะดาวรุ่งของทีม ว่าใครเนี่ยสมควรได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมานั่นเองของทางสโมสรนะครับ จริงๆมีคนหนึ่งนะก็คือราฟาเอลวารานนะครับ ซึ่งเดกาก็เลือกไม่ได้เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่สูสีกันมาก เอลังกาในช่วงหลังก็โดดเด่น ทางเจดอนซานโชเองก็โดดเด่นในช่วงหลังมานี้นะครับ อืม ประมาณนี้ฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกันหน่อยนะครับ ความคืบหน้าตอนนี้มีการเล่นข่าวออกมาอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดมีการระบุกันออกมาครับว่าเจ้าหนูเมสันกรีนวูดเนี่ยกำลังหมดช่วงเวลาในการประกันตัวตนเองในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับหรือว่าในช่วงปลายเดือนหน้า แล้วก็ต้องเข้าคุกพร้อมกับ การสู้คดีความกันต่อไปนั่นเองตามรายงานจากเดอะมิเรอร์เนี่ยมีการระบุเพิ่มเติมนะว่าระยะเวลาการประกันตัวของเขาเนี่ยหรือว่าเจ้าหนูเมสันกรีนวูดเนี่ยจะหมดลงในช่วงวันที่สามสิบเมษายนนะครับนะในช่วงเดือนหน้าแหละอย่างที่บอกกันไปแล้วก็ อาจจะทำให้เมสันกรีนวูดต้องเข้าคุกเพื่อสู้คดีแล้วก็อาจจะมีการยื่นเรื่องเพื่อขอยืดระยะเวลาประกันตัวกันต่อไปนะครับนี่คือเรื่องของความคืบหน้าคดีความ ก็เป็นขาลงหนักมากๆครับสำหรับเจ้าหนูเมสันกรีนวูดโดนถอดสปอนเซอร์มากมายนะครับทั้งไนกี้ทั้งเอ่อเรื่องของวงการเกมก็มีการเอารายชื่อของเมสันกรีนวูดออกหมดละนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของอีริกเทนฮากกันหน่อยนะครับก็มีข่าว gossip ออกมาอีกแล้วนะครับช่วงนี้กระแสแรงมากเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูนะครับ ซึ่งรายงานล่าสุดครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าราล์ฟ รังนิกยังคงหนุนหลังให้สโมสรแมนยูเนี่ย ไปดึงตัวอีริกเทนฮากเข้ามานะครับเพราะว่าสไตล์การคุมทีมของทางอีริกเทนฮากเนี่ยน่าจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็สไตล์เราทราบกันดีครับเรื่องของการเล่นเน้นเกมรุกการต่อบอลเข้าทำ ฟุตบอลสวยงามนะครับนะแล้วก็เกมรับถ้าดูสถิติของอาแจ็กในช่วงซีซั่นเนี้ยถือว่าทำได้ดีด้วยถ้าเกิดราล์ฟ รังนิกผ่านตัวไปเป็นที่ปรึกษาในช่วงหลังจากซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็จะมีการหนุนหลังทางอีริกเทนฮากให้มาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไป นะครับถึงแม้ว่าจะมี ตัวเลือกเนี่ยเยอะมากๆในตอนนี้นะครับที่แมนยูกำลังพิจารณานะฮะก็ติดตามรอดูกันนะครับอีกกระแสหนึ่งที่เชื่อมโยงไปที่อีริกเทนฮากเนี่ย มีการรายงานจากโจนาธานชาเลเกอร์นะครับซึ่งเป็นสายข่าวของแมนยูเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้ แมนยูได้มีการติดต่อเบื้องต้นไปยังตัวแทนของทางเทนฮากแล้วนะครับ เพื่อสอบถามถึงความพร้อมก่อนที่จะมีการทาบทามอย่างเป็นจริงเป็นจัง ในเร็วๆนี้นะครับนะก็รอติดตามกันในเรื่องนี้ฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจกันออกมาเนี่ยก็คือคาร์โลอันเชลตินะครับซึ่งในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยอันเชเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับก็แมนยูอาจจะ list รายชื่อเอาไว้นะครับถ้าเกิดมีโอกาสดึงตัวอันเชลติเนี่ยมาคุมทัพนะครับในช่วงซีซั่นหน้า ในมุมมองของแดเนียลเมอร์ฟี่ครับซึ่งเป็นอดีตกองกลางของ Liverpool เนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตัดสินใจดึงตัวอันเชลติเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในช่วงซีซั่นหน้านะครับเหตุผลก็คือโอเคอันเชเนี่ยเป็นกุนซือที่มากประสบการณ์ ประสบความสำเร็จมากมายกับไปหลายทีมแต่ว่าถ้าเรามาดูประวัติการคุมทัพของอันเชลติเนี่ยมักจะคุมทีมไหนได้ไม่นานนะครับ มีทีมเดียวที่เป็นประวัติที่แบบคุมมาประมาณแปดปีได้ก็คือ เอซีมิลานคุมนานสุดแต่ว่ามันก็นานมาแล้วนะครับนอกจากนั้นก็มี chelsea ประมาณสองปีนะ เปแอสจีประมาณสองปีเรอัล มาดริดอีกนะครับแล้วก็ บาเยิร์นมิวนิกหนึ่งปีแล้วก็เอเวอร์ตันยังไม่ถึงปีเลยแล้วก็กลับไปเรอัล มาดริดแล้วนะครับคือประวัติเนี่ยก็คือ คุมทีมแป๊บเดียวนะครับ นี่คือสิ่งที่แมนยูไม่ควรดึงอันเชลติมานะครับแล้วโค้ชแบบไหนควรที่จะดึงครับในมุมมองของแดนนี่เมอร์ฟี่ก็คือ แมนยูควรหาผู้จัดการทีมที่เน้นทำทีมแบบระยะยาวนั่นเองนะครับนั่นคือโค้ชที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะฮะไม่ใช่แบบว่าหาโค้ชแบบแป๊บๆไปแป๊บๆไปแบบนี้มันไม่เหมาะสมนะครับ เออก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในรายของโปเชติโน่นะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะมีบทสัมภาษณ์ของเลโอนาร์โดครับผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของเปเชออกมาตอบกระแสข่าวที่แมนยูให้ความสนใจ โปเชติโน่อยู่นะครับซึ่งตามบทสัมภาษณ์ของเลโอนาร์โดเนี่ยเขาบอกว่าสัญญาณปัจจุบันของพอร์ตกับทางเปเชเนี่ย ก็เหลืออีกแค่ประมาณหนึ่งปีกับอีกสามเดือนนะครับ แล้วก็สโมสรเนี่ยก็ยังไม่มีนโยบายการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมแต่อย่างใดนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังไม่เคยพูดคุยกับทางซีดานแล้วก็กุนซือคนอื่นด้วยตามที่มีข่าวลือกันออกมานะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้จัดการทีมก็คือพอร์ตซึ่งเขาคือหนึ่งในห้ากุนซือที่มีฝีมือยอดเยี่ยมของโลกนะครับณปัจจุบันนะคือพูดง่ายๆว่าเขายังเชื่อมั่นในตัวของพอร์ตนะครับแล้วก็เชื่อว่าพอร์ตเนี่ยยังมีสัญญาแล้วก็ไม่น่าจะอำลาเปเชไป นะนี่คือมุมมองของทางเรโอนาร์โดนะครับ Director of Football ของเปเชนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวเชื่อมโยงพอร์ตกับแมนยูนะ ส่วนเรื่องของดาวินนูเนสนะครับเพิ่มความสนใจในตัวของดาวินนูเนสไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ กองหน้าของทางเบนฟิก้ารายเนี่ยมีฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับฟอร์มร้อนแรงเป็นพิเศษด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีสถิติที่น่าสนใจนะฮะ ซึ่งดาวินนูเนสเราทราบกันดีแหละว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับแมนยูให้ความสนใจที่จะซื้อมาเป็นกองหน้ารายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นะครับ ผลงานภาพรวมในช่วงซีซั่นนี้กับทางเบนฟิก้าเนี่ยนูเนสกดไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตู ในทุกรายการ ยี่สิบแปด เกมนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มร้อนแรงเป็นพิเศษนะครับซึ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวกดไปถึงห้าประตูด้วยกันและสถิติที่น่าสนใจที่ผมกำลังกล่าวถึงเนี่ยก็คือการเปลี่ยนโอกาสการยิงเป็นประตูเนี่ยน่าสนใจมากๆเจ้าตัวเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เรื่องนี้อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานะฮะ เหนือสถิติกองหน้าชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงฤดูกาลนี้ครับอย่าง Mohamed Salah ที่อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับพี่โดเรามีเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนี่คือผลงานที่โดดเด่นของเจ้าตัวนะฮะ อ่ะแต่ว่าเราทราบกันดีว่าผลงานโดดเด่นแบบนี้มันก็ต้องแลกกับเรื่องของเม็ดเงินมหาศาลนะก็อาจจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์อัพนั่นเองนะครับที่เชื่อกันว่าเบนฟิก้าน่าจะมีการเคาะราคาประมาณนี้นะครับก็มาฝากกันในเรื่องของข้อมูลของดาวินนูเนสเพื่อเป็นการเพิ่มความสนใจ ในตัวของนักเตะรายนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวเชื่อมโยงเกี่ยวกับเดียโก้ดาโลครับแล้วก็เรอัล มาดริดครับ ตามรายงานระบุออกมาจากสื่อสเปนอย่างเอลนาซิอองนาวนะครับเป็นข่าวข้อสิบนะฮะ มีการระบุกันออกมาครับว่าเรอัล มาดริดเนี่ยกำลังให้ความสนใจดึงตัวเดียโก้ดาโลฟูลแบ็กของแมนยู โดยอาจจะดึงเข้ามาแทนที่แดเนียลคาบาฮาวนะครับที่อายุก็เริ่มมากแล้วด้วยนะครับซึ่งเดียโก้ดาโลตั้งแต่รับรังนิกเข้ามาเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยมีทรงที่ ดีขึ้นนะครับมีทิศมีทางที่ดีขึ้นแล้วกันต้องพูดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่ในรายของโรเบนเนเวสนะครับ มีการระบุกันออกมานะครับว่าทางบาร์เซโลนาเป็นทีมล่าสุดนะครับที่ กำลังให้ความสนใจโรเบนเนเวสนะครับกองกลางตัวเก่งของวูฟแฮมตันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการแย่งชิงกับทาง Manchester United รวมทั้งอาร์เซนอลที่ตกเป็นข่าวให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับซึ่งที่สำคัญที่มีโอกาสที่บาร์ซ่าเนี่ยจะได้ตัวแข้งรายเนี่ยเพราะว่าเฮอร์เก้เมนเดสครับเอเย่นของทางเนเวสเนี่ยเคยพาอาดามาตาโอเร่เนี่ย ย้ายไปบาร์ซ่าแล้วด้วยในช่วง มกราคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง ทีเนี้ยก็มีโอกาสที่บาร์ซ่าจะติดต่อเอเย่นคนนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำการค้ากันกับวูฟอีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับในดีลนี้นะส่วนแมนยูก็มีโอกาสพลาดอะอย่างที่บอกกันไป แล้วก็เดนสันคาวานี่ครับเป็นนักเตะอีกหนึ่งรายนะที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายไปลีกสเปนนะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวกันออกมาเนาะเราทราบกันดีว่าคาวานี่เนี่ยอาจจะไป เล่นในลีกแถบบ้านเกิดนะครับอ่ะก็โซนอเมริกาใต้นะครับมีไม่กี่ลีกหรอกนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับ แต่ว่าตามรายงานล่าสุดจากโรมาโน่เนี่ยบอกว่าคาวานี่อาจจะเปลี่ยนปลายทางใหม่นะครับซึ่งการออกจาก Manchester United เนี่ยแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคาวานี่ไปแน่นะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าปลายทางเนี่ยอาจจะเป็นทีมในลีกสเปนละนะตอนนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีข่าวกับบาร์เซโลนามาก่อนแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าบาร์ซ่าจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งหรือเปล่านะครับนะก็ รอติดตามกันนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ